ความสำคัญของสัญญาผู้ถือหุ้นหรือ shareholders agreement กับ Family Holding Company ค่ะ ตอนนี้หลาย ๆ บ้านนะคะ หลาย ๆ ธุรกิจครอบครัวค่ะ ก็หันมาใช้ Family Holding Company ในการบริหารจัดการกันแล้วใช่ไหมคะ แต่อย่างหนึ่งเลยค่ะที่อยากจะบอกว่าห้ามพลาดไปเลย นั่นก็คือการทำ shareholders agreement หรือว่าสัญญาผู้ถือหุ้นให้ชัดเจนนั่นเอง เพราะการทำสัญญาผู้ถือหุ้นให้ชัดเจนนะคะ จะทำให้เราเนี่ยใช้ holdingcompany ได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น และที่สำคัญนะคะ เป็นการป้องกันการพิพาทกันในอนาคต หรือว่าคุยกันก่อนให้จบก่อนที่จะมีการทะเลาะกันทีหลังนั่นเองค่ะ ดังนั้นวันนี้นะคะ FinNiche Planner ค่ะ ก็เลยเอาเรื่องของ shareholders agreement หรือว่าสัญญาผู้ถือหุ้นมาเล่าให้ฟังกันนะคะ ว่ามีประโยชน์ยังไง และต้องมีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรบ้างที่สำคัญค่ะ อย่างที่กิ๊บบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ในเรื่องของสัญญาผู้ถือหุ้นเนี่ยจะสามารถช่วยป้องกันการขัดแย้งกันในอนาคตได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ถือหุ้นของ Family Holding Company หรือว่าบริษัท Holding ครอบครัวเนี่ยก็จะเป็นบุคคลในครอบครัวใช่ไหมคะ เป็นสมาชิกในครอบครัว ดังนั้นสมาชิกในครอบครัวบางครั้งอาจจะพูดจาไม่เข้าหูกันบ้างล่ะ หรือว่าตัดสินใจอะไรไม่ตรงกันบ้าง ความคิดเห็นไม่ตรงกันบ้าง เรื่องของผลประโยชน์ก็มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะคะ หลาย ๆ อย่างที่กล่าวมาทำให้เกิดการขัดแย้งกันได้ และรูปแบบของธุรกิจก็ขัดแย้งกันได้ง่ายมากขึ้นเข้าไปอีกนะคะ แต่ถ้าเรามีสัญญาผู้ถือหุ้นตั้งแต่แรกค่ะ ซึ่งสัญญาผู้ถือหุ้นเนี้ยเราเรียกว่ามันเป็นนิติกรรมเนาะ คือทุกคนจะต้องเห็นด้วย จะต้องตกลงกัน จะต้องโอเคตั้งแต่แรกนะคะ ถึงจะเซ็นสัญญากัน ดังนั้นเมื่อเรามีสัญญาตั้งแต่แรกแล้วค่ะ ในอนาคตหากเกิดอะไรขึ้น เราก็จะย้อนกลับมาดูที่สัญญาตัวนี้ได้ เป็นการป้องกันการทะเลาะกันในอนาคตได้นั่นเองนะคะ ทีนี้มีตัวอย่างให้ดูนะคะสำหรับคนที่บอกว่าอ้าวแล้วมันช่วยอะไรยังไงได้บ้างอีกนะคะ ตัวอย่างนะ สมมุติว่าในบ้านเนี่ยค่ะ สมาชิกในครอบครัวที่ถือหุ้นตัว holding company เนี่ยมีอยู่ 10 ท่าน มีอยู่ 10 คนด้วยกันนะคะ แต่ว่ากฎหมายไม่ได้กำหนดเนาะว่าผู้ถือหุ้นทุกคนจะต้องไปเป็นกรรมการของบริษัท เราสามารถแต่งตั้งกรรมการได้ บ้านนี้ค่ะก็เลยจัดตั้งนะคะ แต่งตั้งกรรมการขึ้นมา 3 ท่านด้วยกัน เป็นตัวแทนของบริษัท คราวนี้อำนาจก็จะไปตกอยู่ในมือของกรรมการทั้ง 3 ท่านนี้แล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าบ้านนี้เนาะมีที่ดินอยู่นะคะ ที่ดินนี้อาจจะไม่ได้ใช้ทำอะไร แล้วกรรมการทั้ง 3 ท่านค่ะ มองเห็นว่าที่ดินนี้นะอยากจะขายออกไปเพื่อที่จะได้เงินก้อนใหม่นำมาลงทุนต่อยอดธุรกิจ เขาก็อาจจะไปคุยกันนะคะ ประชุมกัน แล้วถ้าเกิด 2 ใน 3 นั้นบอกว่าโอเค อนุมัติ เห็นด้วยในการขายที่ดินนี้ได้เลยนะคะ เขาก็ขายกันไปได้เลย โดยที่ผู้ถือหุ้นคนอื่นอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำ ดังนั้นการที่เราทำสัญญาผู้ถือหุ้นไว้ตั้งแต่แรกค่ะ เป็นการกำหนดเนาะอำนาจการตัดสินใจต่างๆเนี่ยจะต้องมาให้ผู้ถือหุ้นคนอื่นรับรู้ด้วยหรือเปล่ามติต่างๆ หัวข้อต่างๆนะคะ เราสามารถกำหนดได้ตั้งแต่แรกเลย ตัวนี้ก็จะเป็นการลดการขัดแย้งกันได้นะคะ นอกจากนี้ค่ะในเรื่องของข้อพิพาท สมมุติว่ามีข้อพิพาทเกิดขึ้นแล้ว แล้วยังไงต่อต้องทำยังไงนะคะ ก็สามารถกำหนดไว้ตั้งแต่แรกได้เช่นเดียวกัน นอกจากนี้ในเรื่องของการรับผลประโยชน์ค่ะ กติกาการรับผลประโยชน์การปันผลต่างๆ ควรจะเป็นอะไรเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเงินจะเอาไปลงทุนเพิ่มเติม จะต้องลงทุนไม่เกินกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ก็สามารถที่จะกำหนดไว้ได้ตั้งแต่แรกเช่นเดียวกันค่ะ เมื่อเรากำหนดรายละเอียดต่างๆ ดังนี้เอาไว้แล้วนะคะ ตั้งแต่แรกเนี่ยก็จะเป็นการลดโอกาสทะเลาะกันในอนาคตเกิดขึ้น หรือถ้าเกิดว่ามีข้อพิพาทกันเกิดขึ้นมาจริงๆ ก็สามารถย้อนกลับมาดูในสัญญาได้เช่นเดียวกันค่ะประโยชน์อีกข้อหนึ่งของสัญญาผู้ถือหุ้นนะคะ ก็คือการปกป้องความเป็นเจ้าของหุ้นครอบครัวได้ค่ะ ปกป้องหุ้นของเรานะคะ ที่จะตกไปอยู่ในมือของบุคคลภายนอก โดยการระบุเงื่อนไขการเข้าถือหุ้นไว้ให้ชัดเจน เพราะว่าหุ้นของบริษัทครอบครัวเนี่ยมันก็มีโอกาสหลายทางมากเลย ที่จะตกไปอยู่ในมือของคนที่เราอาจจะไม่ได้ตั้งใจให้หุ้นของครอบครัวเนี้ยไปอยู่ในมือของเขานะคะ เราสามารถระบุเอาไว้ได้ตั้งแต่แรกเลยค่ะคราวนี้เรามาดูเนื้อหาสำคัญของสัญญาผู้ถือหุ้นกันนะคะ อันนี้เอามาบางส่วนนะคะ มาแชร์ริ่งกัน ข้อแรกเลยก็คือการกำหนดสัดส่วนการถือหุ้นของแต่ละคนให้ชัดเจนนะคะ ข้อ2ก็คือการที่เราระบุเงื่อนไขการโอนหรือขายหุ้นให้ชัดเจนนั่นเองนะคะ ข้อ3คือการระบุการจ่ายเงินปันผลและวิธีการใช้ทรัพย์สินของบริษัทค่ะ ข้อ4เป็นการกำหนดบทบาทและอำนาจของกรรมการบริหารข้อ5นะคะคือการกำหนดข้อจำกัดในการขายหุ้นหรือโอนหุ้นให้บุคคลภายนอก และข้อ6ค่ะคือการกำหนดกระบวนการแก้ไขข้อพิพาทค่ะ จริงๆอันนี้เอามาให้ดูแค่บางส่วนเท่านั้นเองนะคะ ใน6ข้อนี้ค่ะเราสามารถที่จะระบุไปตั้งแต่แรกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกำหนดสัดส่วนของการถือหุ้นแต่ละคน เป็นเรื่องของผลประโยชน์ ข้อ2เป็นเงื่อนไขการโอนหุ้นนะคะ สมมติว่าถ้าคนนึงจะออกจากธุรกิจครอบครัวนะ ออกจาก holding company มีกฎเกณฑ์ยังไงบ้างในการเอาหุ้นของเขานะคะ มาให้กับสมาชิกคนอื่นๆในครอบครัว เราต้องทำยังไง หรือว่าการระบุการจ่ายเงินปันผล การใช้ทรัพย์สินของบริษัทต่างๆนะคะ เพื่อป้องกันการขัดแย้งหรือว่าทะเลาะกันในอนาคต บทบาทและอำนาจของกรรมการบริหารก็อย่างที่เล่าตัวอย่างให้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้ในการขายที่ดินออก ในการที่กรรมการจะตกลงกันเองโดยที่ผู้ถือหุ้นไม่รู้นะคะ อันนี้เราก็มากำหนดให้ชัดเจนได้ค่ะหรือว่าการกำหนดข้อจำกัดในการขายหุ้นให้บุคคลภายนอกนะคะ บางครอบครัวบอกว่ามองว่าได้ บางครอบครัวมองว่าไม่ได้ เอ๊ะ ต้องทำยังไงนะคะ เราก็มาคุยกันตั้งแต่แรกเลย แล้วก็สุดท้ายกำหนดกระบวนการแก้ไขข้อพิพาท ถ้าเกิดว่ามีปัญหาขึ้นมาจริงๆเนี่ย เราจะทำยังไงกันดีนะคะ อันนี้กิ๊บต้องบอกว่าตัวสัญญาผู้ถือหุ้นนะคะ เป็นการตกลงกันภายในระหว่างผู้ถือหุ้นกันเอง เนาะระหว่างผู้ถือหุ้นกันเองนะคะแต่ถ้าจะให้ครบนะคะก็จะต้องมีข้อบังคับบริษัทนะคะเราก็ต้องไปจัดการในเรื่องของข้อบังคับบริษัทด้วยให้สอดคล้องไปกับสัญญาผู้ถือหุ้นเพื่อให้มีผลกับบุคคลภายนอกด้วยค่ะหรือว่าบางบ้านนะคะก็ทำตัวธรรมนูญครอบครัวครอบคลุมกันไปด้วยเลยตัวสัญญาผู้ถือหุ้นตัวข้อบังคับบริษัทก็ใช้กับบริษัทโฮลดิ้งครอบครัวแล้วก็ตัวธรรมนูญครอบครัวค่ะก็ใช้กับสมาชิกครอบครัวทุกๆคนด้วยนะคะใช้ควบคู่กันไปทั้งหมดนะคะก็จะสามารถทำให้เราเนี่ย ดำเนินกิจการธุรกิจครอบครัวนะได้อย่างมีความสุขแล้วก็มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นค่ะจากที่เราเห็นกันนะคะไม่ว่าจะเป็นประโยชน์หรือว่าเนื้อหาต่างๆที่อยู่ในสัญญาผู้ถือหุ้นแล้วจะบอกว่าสัญญาผู้ถือหุ้นไม่ใช่เอกสารธรรมดาธรรมดาเท่านั้นนะมันสำคัญมากๆเลยนะคะที่เราจะใช้ holding company หรือว่าใช้บริษัทของเราเนี่ยอย่างมีประสิทธิภาพนะคะดังนั้นตัวสัญญาผู้ถือหุ้นค่ะจะช่วยปกป้องความมั่นคงแล้วก็ลดการทะเลาะกันนะคะลดโอกาสการทะเลาะกันในครอบครัวในระยะยาวได้ด้วยถ้าเกิดว่าบ้านไหนนะคะครอบครัวไหนต้องการที่จะพูดคุยกันนะคะอยากจะรู้ว่าธุรกิจครอบครัวของเราเนี่ยจำเป็นไหมเหมาะไหมที่จะมีตัว holding company แล้วจะต้องทำสัญญาผู้ถือหุ้นแบบไหนจะต้องมีข้อบังคับบริษัทแบบไหนค่ะทาง FinNiche Planner ก็ยินดีมากๆเลยนะคะสามารถที่จะเข้าไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมก่อนนะใน www.finish-planner.com หรือว่านัดหมายเข้ามาเพื่อพูดคุยกันเบื้องต้นได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะถ้าเกิดอยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับ Holding Company หรือธรรมนูญครอบครัวก็ฝากติดตามช่องนี้เอาไว้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ